ว่าขัดพระบรมราชโองการ ไอ้นี่แหละพาคว่ำได้
จตุพรบอก ไอ้นี่มันขัดเพราะบรมราชโองการเนี่ยเนี่ยแหละจะเป็นเหตุให้ เกิดการปฏิวัติได้ไอ้นี่แหละไอ้ทักษิณนี่แหละ นะเออ โอ้โหก็ก็มันขัดพระบรมราชโองการจริงๆนะท่านก็อุตส่าห์พระราชทานอภัยโทษให้เหลือคุกหนึ่งปีแล้วอะนะ เหลือคุกหนึ่งปีมึงยังไม่ยอมเลยมึงยังกากันอยู่เลยตอนเนี้ย เออ มึงขัดทุกอย่างอะตอนเนี้ยนะครับ ขัดขัดกฎหมายขัดอะไรขัดอะไรเต็มไปหมดอะนะเดี๋ยว กรมราชทัณฑ์กรมอะไรก็ต้องติดคุกเพราะไอ้แมวอะ เออ นะไอ้มินว่านะประเทศไทยเรามันจะเดินไปหนทางสู่ รัฐประหารก็เพราะไอ้แมวนี่แหละ นะครับ หรือว่าลุงตู่แกวางแผนว่าวางเหยื่อล่อไว้ว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไอ้แมวกลับมาเดี๋ยวให้ไอ้แมวมันทุจริตอะไรอีกรอบเดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยรัฐประหารใหม่อย่างนี้นะป่ะ นะ เออ นะครับแต่จตุพรบอกว่าเดี๋ยวมันจะทหารก็มาอีกทหารเบิ้ลเครื่องรอแล้วมาอีกพางี้ นะแต่มินว่านะ คือต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพัก นะครับต้องต้อง เพราะว่าตอนนี้ต้องให้ทักษิณมันนำ นำขบวนก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะแพ้พรรคส้ม นะทักษิณกลับมานี่ก็เลือกตั้งก็ชนะ นะเพราะทักษิณกลับมาละ ก็มาเดินการเมืองเต็มตัวแล้ว นะ เออ คิดว่าก็คงจะมา ให้มันชนะไปก่อน นะครับถ้าทักษิณไม่ชนะเดี๋ยวไม่มีใครมาต่อสู้กับไอ้พวกส้ม นะ ทักษิณมันยัง เขามีคนบอกว่าไอ้พวกทักษิณนี่แหละมันล้มเจ้าตัวจริงเนี่ยมันไม่ล้ม มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสมประโยชน์กันครับ นะตอนนั้นอะแดงที่จะมันล้มอำมาตย์ล้มอะไรอ่ะนะ เออพอมันสมประโยชน์พอมันได้เป็นใหญ่มันก็ไม่ล้มแล้วอำมาตย์ นึกออกไหมแต่พวกก้าวไกลนี้มันล้มแน่ๆนะ มันล้มชัดเจนมันล้มแบบชัดเจนอ่ะนะ เออ มันอยากจะล้มแบบชัดเจนอ่ะไอ้แต่พวกเสื้อแดงนี่ล้มครึ่งไม่ล้มครึ่งสู้ไปกลับไปเรียกว่าเรียกง่ายๆว่าอย่างนั้นน่ะ นะสู้ไปกลับไปก็เลยอ่าไม่เป็นไรให้ไอ้มึงมาเป็นนายกก่อนแล้วกัน มึงก็สู้ไปกลับไปก่อนแล้วกัน มันยังไอ้พรรคเพื่อไทยนี่มันยังโพสต์ถวายพระพรโพสต์อะไรมันยังไอ้นี่นะครับแต่พรรคก้าวไกลนี่คือแบบล้มจริงๆล้มจังๆโพสต์ถวายพระพรก็ไม่โพสต์ นะ เออ อันนี้มันคือล้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ต้องเอาทักษิณมามาสู้ก่อนก่อนนะครับยังไม่มีรัฐประหารหรอกช่วงนี้ นะเพราะยังไม่มีม็อบนะครับเพราะเดี๋ยวรอให้ทักษิณเป็นใหญ่ก่อนให้มันการ ให้ให้มันบ้านเมืองมันโอเคก่อนเพราะตอนนี้ด้อมส้มครองเมืองแล้วตอนนี้ เลือกตั้งโอ้โหสิบสี่ล้านเสียงอะ ครองเมืองนะกรุงเทพนี่อยาก ไอ้พวกล้มเจ้านี่ครองเมืองเลยนะ เออ นะครับเลือกมาทั้งกรุงเทพเนี่ยนะฉะนั้นอันตรายตรงนี้ส้มมันอันตรายกว่าแดงแต่เนี่ย นะแดงยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แดงยังไม่ค่อยมีพิษมีภัยเท่าไหร่เดี๋ยวรอให้ไอ้ส้มมัน อันนี้ไปก่อนเขาเรียกว่าอะไรส้มมันสูญพันธุ์ไปก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยจัดการแดงทีเดียวนี่ผลงานเขาเรียกว่าเป็นแผนซ้อนแผนของลุงตู่มา <laughs> นะ ให้แดงกับส้มนี่มา เขาเรียกว่ามาทำสงครามกันก่อนแดงประหารส้ม นะครับถ้าไม่มีแดงนี่ส้มครองเมืองแน่นอนฉะนั้นต้องเอาเลี้ยงแดงไว้ก่อน นะ เออ เอาเลยฮะช่วงนี้ก็ย่ามใจทำอะไรก็ต้องย่ามใจไปก่อนตรงนี้นะมึงทำอะไรก็ไม่ ไม่มีใครทำอะไรมึงได้หรอกมึงย่ามใจไปก่อน เดี๋ยวรอวัน แดงกับเขียวอ่าไม่ใช่แดงกับส้มทะเลาะกันเสร็จเดี๋ยวเขียวมาจัดการทีหลัง นะไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้ส้มก็เป็นคนล้มเจ้าเดี๋ยวเจอเสื้อเขียวมา <laughs> นะครับเดี๋ยวเสื้อเขียวค่อยมาทีหลังมาเป็นพระเอกตอนจบเหมือนเดิมนะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ